สวัสดีครับ ผมช่างแต๊กช่างซ่อมวิทยุสื่อสารนะครับ นี่คือ ICOM เอฟ สามศูนย์สองสาม ที นะครับ อาการเปิดไม่ติดนะ ตัวนี้นะครับ บอกตรงๆว่างัด ทุกกระบวนท่าฝ่ามือวิชาดาบเพลงอะไรทุกอย่างนะครับ ใส่มาเต็มที่ทุกกระบวนท่านะครับ สังเกตนะอะไรยุ่ยแยะไปหมดเลยนะ ตัวนี้นะ ผมก็เริ่มต้นเช็คจากตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวแปลงไฟลงเป็นห้าโวลต์นะ ก็คือเป็น regulate ห้าโวลต์นะครับ แปลงไฟ หลักของเครื่องเนี่ยก็คือไฟจากแบตหรือว่าไฟแปดโวลต์เนี่ยให้เหลือห้าโวลต์นะครับ ไฟเนี่ยมันออกนะ แล้วผมก็ เพื่อมาเปิดไม่ติดอ่ะก็ไม่รู้จะดูอะไรตรงไหนบ้างนะครับ ก็ลองสุ่มไปเรื่อยนะ ดูจาก service manual เนี่ยมันก็ควรจะมีไฟมาออกที่ขานี้นะครับ ถ้าดู ถ้าดูที่ขาหนึ่งเนี่ย ขาหนึ่งมันเป็นฝั่งฝั่งนี้นะ อันนี้มันเป็น ไอ ซี ความจำนะครับ มันก็จะนับไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นับแบบนี้นะ อ่าทีเนี้ยพอมาดูแล้วขาที่แปดเนี่ยมันจะต้องมีไฟนะ ผมก็ดูแล้วไฟไม่ถึงนะครับ ลายปิ้นขาดนะก็ต่อ นะครับ ต่อไปก่อนปั๊บ ต่อมานี่เสร็จปุ๊บ ก็ยังไม่ติด ก็มาดูอีกนะครับ ว่ามันต้องไปเลี้ยงตรงไหนอีก ก็มาเจอตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็น ไอ ซี reset นะ ขาขานี้ขาตรงกลางเนี่ยนะครับ มันเป็นขาที่ต้องมีไฟห้าโวลต์มาจ่ายก่อนนะ ก็ไม่มาก็ต่อนะครับ ต่อ ต่อก็ไม่ติดเหมือนเดิมนะครับ แต่เรื่องบังเอิญนะ พอต่อขาไอ้พวกนี้ครบแล้วเนี่ย ก็ปรากฏว่า ไอ ซี reset เนี่ยมันคงจะเสียนะครับ หรือว่ามีอย่างอื่นเสียร่วมด้วยก็ไม่รู้นะ เพราะว่า มันมีอยู่จังหวะหนึ่งนะครับ ที่ผมลองมาเนี่ยมาแตะแตะแตะเองเนี่ย แล้วเครื่องมันก็ติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับอ่ะก็เลยมีลุ้นแล้วว่าโอเค มันน่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วนะครับ หลังจากที่แก้ไปบางส่วนแล้วนะครับ ซึ่งมันจะเสีย มันมันก็น่าจะเสียด้วยนั่นแหละนะครับ หลายๆอย่างรวมกันนะ แต่ว่า ขั้นตอนสุดท้ายคือมาติดอยู่ที่ตัวนี้นะครับ ตัว ไอ ซี Reset ตัวนี้ ก็ลองไปหามาเปลี่ยนนะครับ ตัวใหม่นะครับ ดูแล้ว ทำงานเหมือนกันเป๊ะนะ มันก็ไม่ติดนะ ก็เลยไม่รู้จะทำไงนะครับ ตอนนี้ก็เลยใช้การดัดแปลงนะครับอ่าพอดี วันนี้อาจารย์บอยเข้าร้านนะครับ ก็ให้คำปรึกษานะ ตอนนี้ก็เท่ากับว่าไอ้ตัวนี้ไม่มีความหมายอะไรแล้ว นะครับ ก็คือ ไอ ซี Reset เนี่ยมันทำหน้าที่หน่วงเวลานิดนึงนะครับ เวลาที่มีไฟเข้าไปเนี่ยเขาจะหน่วงเวลาในการปล่อยไฟออกไปนะครับ หลักการโดยละเอียดเนี่ยผมก็ไม่ค่อยเข้าใจนะ นะ แต่เอาเป็นว่า มันจะหน่วงนิดนึงนะครับ ถ้ามันไม่หน่วงเนี่ย เครื่องมันก็จะไม่ติดนะ เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกัน วอทุกเครื่องเนี่ยมันก็จะมีระบบนี้อยู่เหมือนกันหมดนะครับ อ่าแต่ทีนี้ในทางปฏิบัติเนี่ย เพื่อไม่ติดก็จริงนะครับ แต่เมื่อไหร่ที่ผมต่อตรงนะ ระหว่างขาอินกับขาเอาเนี่ยขานี้นะ เดี๋ยวลองซูม เพื่อจะเห็นชัดขึ้นนะนี่ขานี้นะครับ อันนี้คือ in ห้าโวลต์นะครับแล้วก็ขา out เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าโดยปกติแล้วมันต้องทำงานยังไงนะแบบจ่ายไฟตึกเดียว แล้วก็บูตเครื่องได้นะครับหรือว่าต้องจ่ายยาวเลยก็ไม่แน่ใจนะครับแต่เท่าที่สังเกตดูเนี่ย บางจังหวะนะถ้าทำดีๆแบบจิ้มตึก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 ดีๆเนี่ยกระชากดีๆเนี่ยมันก็ติดเลยนะทั้งๆที่ เอาตัวมันออกไปแล้วนะตัว ไอ ซี เนี่ยนะครับ ก็ เอาเป็นว่าในทางปฏิบัติเนี่ย เวลาผมรัดขาตรงเนี้ยตึ๊กคาคาไว้เนี่ยแล้วก็แหงนมองจอด้วยมันจะติดนะเครื่องจะติดตลอดนะครับแต่ถ้าถอนออกเนี่ยเครื่องก็จะดับ ใช่ไหมอ่ะในเมื่อเจอแบบนี้นะครับ ในเมื่อมันเล่นไม้นี้กับเรานะครับเราก็ต้องเล่นไม้ของเราเนี่ยแหละนะก็คือพูดง่ายๆถ้ามี ตัวดีเลย์เนี่ยมาใส่เนี่ยใช้ไปแล้วนะครับดีเลย์มันวางไม่ได้นะ มันเล็กเนี่ยพื้นที่มันเล็กเห็นไหมมันมันไม่มีพื้นที่วางนะครับ ก็เลยใช้ทรานซิสเตอร์แทนดีเลย์นะครับหลักการง่ายๆก็คือพอเวลาเปิดเครื่องปุ๊บเนี่ย ก็เอาไฟห้าโวลต์เนี่ยมาคุมทรานซิสเตอร์นะครับเพื่อให้ ด้าน in กับด้าน out เนี่ยมันช็อตหากันนะครับก็เป็นตัวแทนของการเอาปลักคีบเนี่ยมาช็อต นะครับ ทีนี้คำถามก็คือเพื่อนๆก็อาจจะสงสัยว่าทำไมผมไม่เอาตะกั่วช็อตไว้เลยล่ะถ้าเอาตะกั่วช็อตไปเลยนะครับมันก็จะติดนะครับแต่พอเวลาที่เราประกอบไปเสร็จแล้ว แล้วเรามาเปิดใหม่นะครับมันจะไม่ติดแล้วมันจะเปิดได้หนเดียวนะครับ นะก็ประมาณนี้นะเพราะว่าเพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะเอาอะไรมาเอ่อเชื่อมค้างไว้เลยเนี่ยไม่ได้เอาตะกั่วมาปัดกีค้างให้ให้มันเชื่อมหากันไว้เลยเนี่ยไม่ได้นะครับ ด้วยเหตุผลนี้นะก็คือ เครื่องมันจะเปิดให้หนเดียวนะครับแล้วพอปิด ถ้าเปิดใหม่เปิดไม่ได้แล้วนะครับ ทีนี้ ตัวนี้แก้ปัญหาอะไรนะครับทรานซิสเตอร์ตัวนี้ก็คือเวลาที่ เปิดเครื่องปุ๊บใช่ไหม เราก็ให้สองขาเนี่ยมันช็อตหากันเหมือนกับการเอาปลักคีบมาแตะนะครับพอเวลาปิด มันก็จากให้นะครับสวิตช์เหมือนเหมือนกับเรามีสวิตช์อะติดใช่ไหมพอเวลาปิดเครื่องปุ๊บไม่มีไฟเลี้ยงมันก็จากให้ คล้ายๆอย่างนั้นนะครับ ก็ทำให้สามารถที่จะปิดเปิดเครื่องได้เสมอนะครับ แล้วก็มีการแต่งใส่ตัว อาร์ อะไรเพิ่มเพื่อคลายประจุให้มัน เพิ่มความเสถียรอะไรก็อันนั้นเป็นเรื่องรายละเอียดปลีกย่อยแล้วนะครับแต่ว่าโดยพื้นฐานนะครับที่ทำไปในวันนี้นะครับสำหรับ ICOM F อ่าลืมยี่ห้อแล้วเนี่ยไอ้ลืมรุ่นแล้วเนี่ย F สามศูนย์สองสาม ที นะครับโอ้แหมวันนี้ปวดหัวกับมันมากเลยทั้งวันเลยนะตัวนี้ นะก็ประมาณนี้นะครับในเรื่องของการเปิดไม่ติดนะ ส่วนถ้าสมมุติว่าเป็นเครื่องอย่างอื่นเนี่ยมันก็คงไม่ยากขนาดนี้นะครับตัวนี้เนี่ยมันยากเพราะว่าแถวๆเนี่ยมันเปื่อยหมดแล้วนะถ้าเพื่อนๆมองดีๆนะครับ เนี่ยบริเวณเนี้ย มันมันเหมือนว่าโดนไอความชื้นอะไรบางอย่างเนี่ยกินบอร์ดมาพอสมควรเหมือนกันนะ ก็เลยอาจจะมีปัญหาลึกๆอะไรที่ไม่รู้เนี่ยซ่อน นะครับอยู่ในระหว่างกลางกลางตัวแผงวงจรก็ได้นะครับ อ่ะก็คลิปนี้ก็ไม่ได้มีสาระอะไรมากนะครับก็มาเล่านะครับขำๆนะ ว่าเออดัดแปลงอะไรที่มันพิสดารแบบนี้ก็มีเหมือนกันนะครับแต่ก็คงไม่ได้ทำบ่อยๆนะครับหรืออาจจะไม่ได้ทำอีกแล้วนะในชีวิตเนี้ยนะครับอะไรที่มันแปลกๆแบบเนี้ย นะก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับมาแบ่งปันเพื่อนๆกันประมาณนี้ครับผม อ่าหลังจากผ่านสมรภูมินะครับ ฝ่ากระบวนท่าวิชายุทธต่างๆนะครับจนสำเร็จวิชานะตอนนี้ก็ติดแล้วนะครับแม้แต่ก่อนก่อนหน้าที่จะ มาอัดคลิปเนี่ยก็เจอเสียงไม่ดังอีกนะโอ้โหนะครับลายปิ้นขาดนะครับเป็นตัวไฟเลี้ยงของทรานซิสเตอร์นะที่จะมา เปิดปิดตัว ไอ ซี ขยายเสียงเนี่ยทางเดินขาดอีกนะครับ แม่ นะแต่ตอนนี้ก็แก้หายแล้วนะ ก็ใช้ใช้งานได้แล้วนะครับเจ้าของก็รับทราบแล้วเรียบร้อยนะครับก็ขอบคุณนะครับ ที่อุดหนุนนะนะครับที่ส่งเครื่องมาซ่อมกันนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วสวัสดีครับ ทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า